คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทันจิราชินทรักษานะคะ เป็นนพทประจำตำบลหนองแก้วนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางไพศรีวงแก้วค่ะ เป็น ผู้ขึ้นเกษตรกรดันโคกหนองนาโมเดลค่ะ อยู่บ้านเลขที่65บ้านโพนแพงตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญจ้า
ไป อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบ
แม่มีความพึงพอใจบ่คะที่เขาร่วมโครงการนี้ค่ะ
ดีค่ะ ดีหลาย เพราะว่าเจ้าของก็ต้องการอยู่แต่ว่าก็บ่มีทุนเนาะเพิ่นมีโครงการมาให้ก็ ถือว่าดีหลายค่ะ แต่ว่าก็ ภูมิใจหม้องที่เพิ่นก็มีพันธุ์ไม้พันธุ์หยังให้หลายอย่างอยู่ล่ะค่ะ
ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยัง
แม่คิดว่าโครงการนี้อะค่ะมีประโยชน์ต่อครอบครัวกับสังคมจั่งใดคะแม่
ก็ มีประโยชน์อยู่หลายอย่างอยู่ มันก็ลดการใช้จ่ายลง แล้วก็พออยู่พอกินจุนเจือครอบครัวไปในข้างหน้า แล้วคันมันหลายก็จะปันพี่ปันน้องกิน เหลือหั้นก็คือแบ่งขายแบ่งกินแบ่งทานไปน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
สุดท้ายนี้นะคะแม่อยากจะฝากบอกกับเพื่อนบ้านว่าจั่งใดคะในการเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
เออ แบบว่าถ้าไผสนใจก็คือเข้าโลดเลยล่ะค่ะ เข้าเลยค่ะบ่ต้องคิดหลาย เพราะว่าเพิ่นก็มีงบมาช่วย บะที่ถ้ามันมีรูปร่างแล้วเราอยากเฮ็ดต่อไปเราก็จั่งใช้งบเจ้าของไปนำจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
บ่ต้องลังเลเลยค่ะ ตัดสินใจโลดค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ